สวัสดีครับ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่สิบเอ็ดตอนเช้าครับ เบิ่งสภาพถนนหนทาง หลังจากฝนตกเมื่อวานครับ ตอนค่ำ ตอนเช้าของมื้อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาครับ เป็นจั่งซี้ล่ะครับ บรรยากาศก็เบิ่งชุ่มชื่นครับ มีน้ำขังตองลองแจงแลงนำข้างทาง <coughs> ตอนนี้เวลาเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีครับ สภาพถนนหนทางครับ ก็มีแดดออก แดดเหลื่อมๆจักหน่อย ครับผม ก็เบิ่งสดชื่นดีครับ หลังจากฝนตก เบิ่งหญ้าเบิ่งต้นไม้ต้นยางอิหยังก็เบิ่งเขียวชอุ่มขึ้นมาทันตาเลยครับ แค่คืนเดียว เบิ่งสดชื่นขึ้นมาเลยครับ มันเป็นยาวิเศษอีหลีครับ เป็นน้ำมนต์น้ำวิเศษอีหลีครับ น้ำฝนนี่ ถืกอิหยังก็ชื่น มีชีวิตชีวาขึ้นมาทันทีเลย ตอนนี้กำลังเดินทางไปเฮ็ดงานครับ ระยะทางประมาณยี่สิบกว่ากิโลฮอดหม้องเฮ็ดงานจากบ้านไป ก็ถือโอกาสถ่ายให้เบิ่งสภาพแวดล้อมหลังจากฝนตกเมื่อวานนี้ให้เบิ่งครับผม นี่ครับ ก็ดีหลายเติบครับ บ่ร้อนอบอ้าวคือหว่างสองสามอาทิตย์ก่อนหั้น สองสามอาทิตย์ก่อนหั้นนี่อุณหภูมิโอ้ย มีแต่บักสี่สิบอัพทั้งเบิดครับ แต่ละมื้อ อันนี้ไคอยู่ครับนี่ ชุ่มชื่นครับ ต้นเมาต้นไม้สีเขียวร่มรื่นดีครับ อันนี้คือเส้นทางที่ออกมาจากหมู่บ้านครับ จากบ้านออกมาจนฮอดถนนใหญ่นี่ก็จะฮอดถนน สมเด็จห้วยเพิง บัวขาวนี่ก็ จากบ้านออกมาฮอดถนนเส้นนี้ก็ประมาณ ห้ากิโลครับ ระยะทาง จากหมู่บ้านออกมาฮอดถนนหลักถนนหลวงหมายเลขสิบสองเก่านี่ครับ ทางทางมันก็เป็นสวนอ้อยครับ สวนอ้อยเกิดขึ้นมาใหม่ครับ อ้อยจนเกือบสิตายครับมันแดดคักหลายหัน จนใบเหลืองเบิดบ่งามเลยอ้อยก็ได้ เพราะมันแดดคัก แต่ว่าบัดนี้คือสิเขียวปึ๊ดขึ้นเลยล่ะครับอีกจักสองสามมื้อนี่ ฝนตกแล้ว คือสิเขียวขึ้นงามขึ้นอย่างไวๆเลยล่ะ ฝนตก ตอนนี้ก็ ฮอดบ้านคำกั้งแล้วครับ ฮอดบ้านคำกั้งแล้วครับตอน อีกจักหน่อยประมาณ สองสามร้อยเมตรก็สิฮอดถนนหมายเลขสิบสองแล้วครับเลขสิบสองเก่า สมเด็จบัวขาวครับ ข้างหน้านี่แหละครับ บ้านคำกั้งครับ ขวามือนี่ก็วัดหอคำครับ หอคำคำกั้งครับซ้ายมือรั้วเขียวๆนี่ก็โรงเรียนไทยรัฐวิทยาสามสิบห้า หรือคำกั้งครับ ฮอดแล้วครับฮอดถนนหมายเลข สิบสอง เลี้ยวซ้ายครับ มุ่งหน้าทางทิศตะวันออกครับ แดดเหลื่อมแดดส่องหน้าเลยครับ มุ่งหน้าทิศตะวันออกครับ ข้างหน้าก็จากนี้ไปฮอดบัวขาวก็ประมาณ ฮอดสิบโลบุ ประมาณนี้แหละครับเราถือว่าประมาณสักสิบโลครับฮอดบัวขาว เบิ่งสภาพเส้นทางครับ เบิ่งสภาพแวดล้อมข้างทางก็เบิ่งชุ่มชื่นดีครับ เบิ่งมีชีวิตชีวาขึ้นมา หลังจากฝนตกเมื่อวานนี้ ถึงแม้ว่ามันสิตกบ่หลายตกบ่โดนแต่มันก็ ช่วยให้บรรยากาศมันเบิ่ง เย็นสบายขึ้นหลายเติบครับ เนี่ย ใบไม้เขียว เบิ่งเขียวกว่าปกติแหละครับ พอฝนมันก็ตกมามันก็ได้ ความชุ่มชื้นของดินมันก็ดูดหากินอาหาร แร่ธาตุต่างๆได้ง่ายขึ้น ถ้ามันตกอีกรอบหน้าสักสองสามเทื่อนี่น้ำก็สิขังแล้วครับนำไร่นานี่ แต่ว่าอันนี้มันเพิ่งเริ่มครับ ก็แดดครับ แต่มันก็บ่ทันร้อนดอกครับเพราะว่าแดด หลังฝนตกจังว่านี่แดดมันก็ยังเป็นแดดอ่อนๆอยู่ครับ แต่สายไปกว่านี้ก็ ร้อนคือเก่าล่ะครับ แต่ว่าก็ถือว่าดี อากาศสดใสดีครับ รถก็บ่หลายครับเพราะว่ามื้อนี้มันเป็นวันเสาร์ครับ วันเสาร์ที่สิบเอ็ด พฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดครับ ก็มีแดดสลับกับ มัน มันบดมัน อันนี้ไปครับ บรรยากาศดีครับ โดยรวม สดชื่นดี ตอนนี้ฮอดบ้านจะแล่นแล้วครับ ฮอดบ้านจะแล่นแล้วครับตอนนี้ อีกจักหน่อยก็ฮอดบัวขาวครับ บ้านจะแล่นก็มี ร้านเซียงกงด้วยครับอยู่ ขวามือ ธนวัฒน์อะไหล่พาณิชย์ จำหน่ายอะไหล่เก่าจากญี่ปุ่นครับ อะไหล่เซียงกง ของรถยนต์ มาเลือกหาเบิ่งได้ ใครต้องการ เดี๋ยวเบิ่งไปทางข้างหน้าครับมุ่งหน้าทางทิศตะวันออกครับตอนนี้ มันบ่แดดมันก็เบิ่งเป็นครึมๆก็ดีครับ บ่รู้ว่าทางนี้ฝนตกแรงบ่เมื่อวานนี้ หรือว่าบ่ได้ตก ตกอยู่ดอกครับเพราะว่ามีน้ำขังอยู่จัก หน่อยอยู่นำริมทาง ออกมาจากบ้านยายแลนแล้วครับ อันนี้เข้าเขตเทศบาลตำบลบัวขาวแล้วครับตอนนี้ ขี่ทางนี้ บรรยากาศดีครับยามมื้อเช้า อากาศสดชื่นดี เดี๋ยวเบิ่งท้องฟ้าก็เป็น สดใสสว่างสดใสดี พอใกล้เข้าเขต เมืองบัวขาว รถก็เริ่มถี่ขึ้นถี่ขึ้นจักหน่อยครับ ข้างหน้านี่ก็สิเป็น สำนักงานการไฟฟ้า บัวขาวครับ อยู่ขวามือ จากลงเนินนี่แหละครับไป เริ่มลงเนินนี่ เดี๋ยวเบิ่งป้ายทางหน้าพู้นไกลๆพู้น โกลบอลเฮาส์ครับนั่นคือเข้าเขต แถวเขตตัวเมืองบัวขาวแล้วครับแถวนี้ นี่ตรง อันนี้สำนักงานการไฟฟ้าครับ อยู่ขวามือ วิดสะพานนี้เข้าไปก็เป็น บัวขาวบ้านบัวขาวครับ ตอนนี้ เด็กน้อยก็เริ่มเปิดเรียนแล้วครับ บ้านบัวขาว เริ่มสิเปิดเรียนเปิดเทอมกันแล้วครับเด็กน้อยนักเรียน มื้อนี้วันเสาร์ก็ อาจสิไปรายงานตัวหรือมอบตัวครับ นักเรียนใหม่มหนึ่งมสี่ มัธยมก็ได้ปหนึ่งนักเรียนประถมก็ได้ ตอนนี้ ถือว่าเข้ามาในเขต เมืองบัวขาวแล้วครับตอนนี้ ก็เป็นถนนสี่เลนสวนครับ โกลบอลเฮามีโฮมช็อปมีโลตัส มีปั๊มน้ำมันปอตอทอครับอยู่บริเวณแถวนี้ สิ่งอำนวยความสะดวกก็ค่อนข้างหลายครับ ค่อนข้างครบอยู่ ยามเช้าๆรถก็บ่หลายปานใดดอกครับ ยามเช้าๆยังเป็นวันเสาร์นำครับมื้อนี้ ข้างหน้าพู้นก็เป็นไฟแดงครับ ทางขวามือนี่เป็นโรงเรียนกุฉินารายณ์เด้อครับนี่ ทางขวามือนี่ รั้วสีส้มๆนี่ครับ สีแดงอิฐนี่ โรงเรียนกุฉินารายณ์ครับ ไฟแดงนี่แหละครับ ข้างหน้าก็หอนาฬิกาอ่างเลิงซิวครับซ้ายมือ ของเทศบาลตำบลบัวขาวครับ นี่ ซ้ายมือนี่อ่างเลิงซิวครับ ทางหน้าก็จะเป็นใจกลาง เมืองบัวขาวครับ ถนนแคบจักหน่อย ผ่ากลางเมืองตัวนี้ เพราะว่าเป็นเมืองเก่า มันก็แคบจักหน่อยครับ มื้อนี้ก็ถือว่ารถบ่หลายครับ ได้สบายอยู่ครับ แต่สายกว่านี้นี่รถสิจอดเต็มข้างทางอยู่กะ รถก็หลายรถก็สวนกันไปมาระมัดระวังอย่างน้อยครับ แต่ยามเช้าๆนี่ บ่ค่อยหลายครับ ไปมาสะดวกอยู่ ข้างหน้าก็เป็นไฟแดงครับ ตรงไปก็ไปจังหวัดมุกดาหาร ไปเรื่อยๆก็ซอดถนนหมายเลขสิบสองเส้นใหม่นั่นแหละครับ หรือว่าถ้าอยากไปถนนหมายเลขสิบสองใหม่ก็เลี้ยว ขวาขึ้นไปก็ได้ครับ ถ้าอยากไปก่อน ถ้าบ่อยากผ่านไปเส้นเก่าก็เลี้ยวขวาขึ้นไปทางอำเภอโพนทอง แยกไฟแดง แยกไฟแดงกลางเมืองบัวขาวครับ เลี้ยวซ้ายก็ไปทางอำเภอเขาวง ไปจังหวัดสกลนครพู้นล่ะครับ ตรงไปก็ขึ้นไปบ้านกุดหว้า ไปซอดพู้นล่ะครับ ถนนหมายเลขสิบสอง เส้นใหม่พู้นล่ะครับ อยู่แถวนาไคร่พู้นล่ะครับ หม้องมันออกหากัน ไฟเขียวแล้ว สิเลี้ยวขวาไปทางอำเภอโพนทองครับ ว่าที่ทำงานอยู่ทางนี้ครับ ไปครับ ไปทางเส้นนี้ก็ ฮอดพู้นล่ะครับ ฮอดถนนสี่เลนตัดใหม่พู้นล่ะครับ ระยะทางก็ เกือบสิบโลพู้นล่ะครับ กว่าสิฮอดจากไฟแดงนี้ไปก็ไกลเติบอยู่ เกือบเกือบสิบ แต่บ่ฮอดสิบดอกครับ ฮอดถนนสี่เลนตัดใหม่ เอาครับสำหรับมื้อนี้ก็ ส่ำนี้ซะก่อนครับ มันก็เป็นเส้นทางเก่าๆที่เคยถ่ายให้เบิ่งแล้วครับ ครับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ